ป๊อปปี้ ทานข้าวจี่หน่อยไหมลูกพ่อเพิ่งทำมาให้
ไม่ ผมไม่กิน
พ่อโทรหาท่านผอ.มาให้แล้วนะ เดี๋ยวสักพักก็คงมา นั่นไง มาแล้วไง
ผอครับช่วยฮีโร่ด้วยนะครับ ขอร้องนะครับ
ฮีโร่อยู่ไหนลูก
เดี๋ยวผมพาไปครับ ด้านนี้เลยครับ
ไป หลานฉันล่ะหลานฉันอยู่ไหน
น้องอยู่ข้างบนครับ
ฮีโร่ หนูยังเด็กอยู่เรื่องความรักไม่ต้องรีบร้อนก็ได้มั้งรอให้เรียนจบก่อนก็ยังไม่สาย
แต่ถ้าอยู่ๆผมตายขึ้นมา หรือคนที่ผมรัก อยู่ไม่ถึงวันนั้นเหมือนแม่ ก็แปลว่าชาตินี้ผมจะไม่ได้อยู่กับคนที่ผมรักเลยเหรอ พ่อทำแม่ตายไปแล้วอะ ยังจะแยกป๊อปไปจากผมอีกเหรอ
พ่อเธอเป็นคนทำให้แม่ตายซะที่ไหนล่ะ
ก็พ่อให้แม่ไปล่อกระสุนไง
แม่เธอเลือกที่จะนั่งรถคันนั้นแทนจริงๆลุงเสรีรับรู้ทุกอย่าง แต่ป้าเองก็ไม่เคยพูดเรื่องนี้กับใคร เพราะไม่รู้ว่าถ้าพูดไปมันจะทำให้ทุกคนเสียใจกว่าเดิมไหม แต่ถ้าเธอเกลียดพ่อจะเอาเป็นเอาตายขนาดนี้ ป้าก็ต้องพูดแล้วล่ะ แม่เธอมีเซนส์ แม่เธอสัมผัสได้ว่าจะเกิดเรื่องไม่ดี
ไอ้กล่องเพชรสีแดงอะเหรอ
มันก็แค่ยันกวนประสาททำขึ้นมาแบบปลอมๆไม่มีผลอะไรทั้งนั้น
แล้วแม่สัมผัสอะไร
แม่เธอฝันว่าพ่อเธอ ขึ้นรถโดยไม่มีเงาหัว น่าจะโดนเคราะห์ใหญ่ แม่เธอก็เลยคิดเองเออเองว่าต้องแก้เคล็ดโดยการสลับรถกับพ่อเธอเพื่อเป็นการหลอกเจ้ากรรมนายเวร
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะ ดูแลตัวเองด้วยล่ะ
เสียใจด้วยนะคะ เป็นเด็กดีนะลูก ดูแลแม่ด้วยนะ คุณคะ ฉันขอสลับรถกับคุณก่อนได้ไหมคะ คือฉันรู้สึกไม่ดีอะค่ะ
ไปงั้นก็รีบกลับพักผ่อน
มันเรื่องงมงายอะไรกันวะ
เธอนี่ก็เหมือนพ่อเธอจริงๆเลย พ่อเธอเขาก็ไม่เชื่อ แม่เธอก็เลยไม่ปรึกษาพ่อ แต่ว่ามาปรึกษาลุงเสรี ลุงเสรีเป็นทหารฝ่ายอื่นก็เลยช่วยอะไรไม่ได้มาก แต่ลุงเสรีพยายามเตือนแม่เธอแล้วนะว่าให้รีบกลับ แต่แม่เธอกลับทำอีกอย่าง
ขอโทษนะครับ คุณนายรู้ก่อนเหรอครับ ว่ารถคันนั้นจะถูกยิง เพราะว่าพ่อของผมขับรถคันนั้นครับ
เขาไม่รู้หรอกว่าจะโดนแทนลูก ใครล่ะจะอยากตายบ้าง
อย่า คุณยา
แต่พ่อก็ยอมให้เปลี่ยนอะแค่แม่โวยวายแกล้งป่วยแค่นั้นเองอะ
แล้วเธอไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนอ่อนโยนเอาใจเมียบ้างหรอ เลิกเกลียดพ่อเธอได้แล้ว
นู่นก็ดื้อ นี่ก็ พักก่อนไหมลูกเนอะ
ฮีโร่ ดื่มน้ำสักหน่อยสิ แกไม่ได้กินอะไรมา2 วันแล้วนะฮีโร่ ฮีโร่ ป๊อปฝากมาให้นะ
ฮีโร่ มึงจะเอาแบบนี้จริงเหรอวะ มึงตายไปแล้วมันจะได้อะไร จะไปเป็นนักธุรกิจในนรกเหรอ
มึงไม่คิดว่า <laughs> กูจะได้ขึ้นสวรรค์บ้างเหรอ
มึงเคยบอกกูไม่ใช่เหรอ ว่าแม่มึงอยากเห็นมึงเป็นนักธุรกิจอะ ถ้ามึงไม่ได้เป็นอะ แม่มึงจะไม่เสียใจแย่เหรอวะ อยากให้มึงทำตามฝันนะเว้ย ถึง ฝันนั้นมันจะไม่ต้องมีกูอยู่ก็ได้
ไอ้ห่า แม่กูเลือกตายเพื่อเขา แทนที่จะอยู่กับกู ตอนเนี้ย กูเหลือแค่มึงคนเดียวแล้วนะเว้ย
แล้วกูอยากให้มึงรู้ไว้นะ จนกว่ามึงจะปล่อยกูไปอ่ะ กูจะไม่มีวันทิ้งมึงเลย ถ้ามึงอดข้าวอ่ะ กูก็จะอดเหมือนมึงนะ มึงนอนบนฝ้า กูก็จะนอนบนพื้นเลยเหมือนกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่อง Addicted Heroin รักร้ายนายเสพติดครับ
Addicted Heroin รักร้ายนายเสพติดครับ วันนี้เราจะมาบอกสิทธิพิเศษกันสำหรับใครที่สั่งก้านไม้หอมแบรนด์ Hanky House X Addicted Heroin จะได้รับสิทธิพิเศษ
50 คนแรกจะได้วิดีโอคอลกับพวกเรา สำหรับ100คนแรกนะครับผมจะได้สติกเกอร์โปสการ์ดพร้อมลายเซ็นของเราไปเลย เปิด pre-order แล้วนะครับผมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 กันยายน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Line @HankyHouse นะครับผมหรือว่าทาง Shopee ของ Hanky House ก็ได้
ครับ ถ้าอยากรู้ว่ากลิ่นของพวกเรามีความพิเศษยังไง ก็อย่าลืมมาสั่งซื้อกันเยอะๆนะครับ
บ๊ายบาย